สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงไอเทม 2 ชนิดสายสุ่มกาชาห้ามพลาด Gamble Gamble อยากสุ่มอะไรดี วันนี้อยากสุ่มอะไรดี เป็นหัวแล้วกันอ่ะ หัวนี้ เห็นราคาไหมครับ 91,000 แต่ถ้าเรามีสิ่งนี้ครับ Gheed Fortune Grand Charm สิ่งที่ได้มาจากอันนี้เลยคือที่เจ๋งสุดๆเลยนะครับ คือ Reduce all vendor price 15% ก็คือลดราคาสุ่มกาชา 15% อันนี้คือที่เจ๋งสุดๆ ส่วนที่รองลงมาที่มันมีก็คือ 26% MF นั่นเองนะครับ สาย MF ก็ควรมีไว้นะครับสำหรับใครนะครับ แต่มันสามารถพกได้ 1 อันต่อ 1 เขาเรียกว่าอะไร 1 ตัวละครเท่านั้นนะครับ ต้องเอาไปไว้ในคลังแชร์ ถึงจะเอามาเพิ่มได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะลดไป 15% มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีอันนี้ครับเอ็ด อ่านว่าเอ็ดปะวะชิบหายแล้ว
Edge.
เอาง่ายๆเป็น Rune Tutor M นั่นเองนะครับ อันนี้ดียังไง Reduce all vendor price 15% เหมือนกันนะครับ ไปที่บรรทัดล่างสุดของอาวุธชิ้นนี้เลย เรายังไม่พูดถึงเอาด้านอื่นนะครับ สายธนูก็สามารถใส่ได้ มันบวก all stat บวกอะไรเยอะแยะไปหมด บวกการฟื้นเลือดมอนก็คือ work เหมือนกันนะครับ ใช้ในการเก็บเลเวลช่วงต้น และยังเป็นไอเทมลดราคาอีก ซึ่งผมจะเข้าไปดูหัวเมื่อกี้ต่อ Gamble เดี๋ยวสุ่มหาหัวเมื่อกี้ก่อนนะ 91,000 นะจำกันได้นะทุกคนนะเหลือ 64,000 อ่ะ ดู ยาใส่อันนี้ก่อนดู 77,000 ยกขึ้นมา 91,000 เนี่ยแหละครับ เนี่ย 2 ชิ้นนี้มันลด on top กันนะครับ มีแค่ 2 ชิ้นนี้เท่านั้นนะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่มันสามารถลดราคาไอเทมได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มสักชิ้นหนึ่งกันดีกว่า อันนี้แล้วกัน 97,000 วู้ บวก Shadow ดีหรือเปล่า เรียกว่าไม่ดีนะครับ บวก1 skill Assassin ก็ยังไม่ดี Task บวก1 skill Barbarian แอบดีก็ยังไม่ดีครับ ยัง หมดแน่นอน เฮ้ มันได้แค่3 skill ไป เต็มตัวครับ เต็มตัวหมด อ๋อหมด 800,000 ผมหมด <laughs> 800,000 ผมหมดจริงๆคลิปนี้จะไม่ได้มาสุ่มกาชาถึง 800,000 นะครับแต่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับลดราคาก็ไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองถอดดูว่าไอ้ 97,000 เท่าไหร่อ๋อเมื่อกี้ 91,000 พอใส่มันเป็น 60,000 กว่าๆ 50,000 กว่าๆเนาะโอเคตกใจนั่นเองเราไปดูไอ้ 91,000 อันนั้นดีกว่าอยู่ไหนวะไอ้ 97,000 อ่ะพอผมใส่ครบแล้วมันลดเหลือ 97,000 อันนี้เป็นอีกไอเทมหนึ่งแป๊บนึงนะเอ้าเลยโอ้ 130,000 ลดเหลือ 97,000 ก็ถูกอยู่โอเคครับ และวันนี้ผมก็ได้รีวิว2ชิ้นนี้คนดู donate มาให้แล้วกันนะครับถ้าพูดถึงการ drop ที่ไหนเหรอเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับว่าจะ drop ที่ไหนโอเคปะเดี๋ยวไปดูว่า drop ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บว่าโอกาส drop สูงสุดผมจะบอกแค่2อันดับแรกนะกันนะครับแล้วก็ไปวิ่งหากันแล้วกันนะครับ drop ที่ไหนใช่ไหมครับก็จะมีบอส Act 1 Hell บอส Act 2 Hell แล้วก็บอส Act 5 Hell นะครับ3จุดนี้อันดับจะไล่ตามที่ผมบอกเลยนะครับแต่บอส Act 2อาจจะวิ่งยากอาจจะวิ่ง1กับ5อะไรอย่างนี้มีโอกาส drop นั่นเองนะครับเป็น Unique Grand Charm นะครับก็ไปลองหามาใช้กันดูส่วนอันนี้ก็ง่ายๆหาไอเทมสีเทา3รูมาใส่นั่นเองครับ TOTM โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นนี้เพียงเท่านี้นะครับไอเทมนี้ดียังไงคลิปหน้าจะเป็นไอเทมชิ้นไหนก็รอติดตามกันนะครับหรือว่าอยากเห็นไอเทมชิ้นไหนมาให้ผมรีวิวส่งกันเข้ามารีวิวก็ได้นะครับอันนี้มีคนดูส่งมาให้ผมลองรีวิวดูนะครับก็น้องคู่หูสุดโหดของผมนั่นเองนะครับที่คอยช่วยเหลือผมการผ่านด่านต่างๆหรือฟาร์มของนั่นเองนะครับพอเห็นผมชอบฟาร์มของเขาเลยให้ชิ้นนี้ผมมาก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูผมมาจนจบด้วยนะครับยังไงก็สามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ติดตามกันได้นะครับกดติดตามด้วยโว้ย